อันนี้จะเป็นตัว E นะครับ แต่ว่าถึงจะเป็นตัว E ตัวล่างก็ออปชันได้เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ อย่างเช่น กล้องรอบคัน กระจกตัดแสงออโต้ แอร์หลังนะครับ ได้เหมือนตัวท็อปเลยนะครับทุกคน NAVARA 2.3E Calibre นะครับ เป็น Double Cab นะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับทุกคนได้รถปี 2021 เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 40,000 โลนะครับ ไมล์น้อยมากนะครับ แต่งมาให้แล้วด้วยนะครับ ครอบกระจังหน้านะครับ เดิมๆก็สีโครเมียมนะครับ ครอบเป็นสีดำด้านนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุดันดูมีมิติมากขึ้นด้วยนะครับ ครอบโลโก้นะครับเป็นสีดำโลโก้แดงแบบนี้นะครับ ไฟหน้าก็เหมือนตัวท็อปเหมือนกันนะ เป็น quad LED ลูกแก้วคุณภาพสูงสี่ดวงนะครับ นี่แล้วก็daylight 2ชั้น มีไฟเลี้ยวนะครับ มีติดตั้งซุ้มล้อมาให้นะครับ สีดำด้านมีหมุดด้วยนะครับ ล้อขอบ 17 นิ้วนะครับคนอันนี้ก็ปัดเงามาให้แล้วนะครับ กระจกนะครับเป็น สีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยว แล้วก็มีกล้องให้นะครับอยู่มือจับสีโครเมียม มีปุ่มกด keyless smart entry ล็อกรถปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับ ไฟท้าย LED นะครับ แล้วก็มีการครอบไฟมาให้ด้วยนะครับ เป็นสีดำด้านนะทุกคน เซ็นเซอร์มีให้เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ เซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับกล้องหลังนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ดูแล้วหนามากเลยนะครับ เดี๋ยวเวลายกเนี่ยเบานะครับ เดี๋ยวมาดูภายในคันนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะ อันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะก็สะอาดสะอ้านนะครับ มีแอร์หลังให้นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ USB ด้านหลังหนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับคนเบาะสภาพดีนะครับ ไม่มีขาดไม่มียับเลยนะครับ ด้านหน้าก็เบาะผ้าสะอาดสะอ้านไม่มีขาดไม่มียับเลยนะครับพวงมาลัยนะครับ วัสดุเป็นยูรีเทนนะครับ แล้วก็มีmultifunction มี cruise control นะครับ เลขไมล์45,000นะทุกคนไมล์น้อยมากๆเลยนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ หน้าจอ 7 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ ขึ้นโชว์ที่หน้าจอ แอร์ก็แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับ เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 7 สปีดนะครับ 190 แรงม้าเลยนะครับ คันนี้เป็นเทอร์โบคู่ด้วยนะครับ บอกเลยว่าแรงเร้าใจแน่นอนนะครับ กระจกมองหลังเนี่ยตัดแสงออโต้ให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้ย้ำค่าตัวอีกทีหนึ่งนะครับ NAVARA 2.3E Calibre นะครับ ค่าตัว 515,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทตลอดสัญญานะครับที่ถ้าสนใจทักน้องมะนาวที่อยู่บนหน้าจอมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูแลให้นะครับ สีขาวเหลือคันเดียวนะครับ ถ้าใครหาอยู่นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ คันนี้สภาพสวยมากๆเลยนะครับ